ครับสวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับผมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศของช่องบ้านบ้านอีสาน Channel ครับผมฮะหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับช่วงนี้คลิปก็อาจจะ ห่างๆนิดนึงนะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาครับผมนะฮะถ้ามีเวลาก็จะพยายามทำคลิป ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับผมวันนี้เป็นวันหยุดพักผ่อนครับผม ก็เป็นอีกอีกคลิปหนึ่งครับผมที่ได้ออกมา พักผ่อนหย่อนใจนะครับในเชิงธรรมชาตินะครับวันนี้พา พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับมาชมบรรยากาศ ภายใน เรียกว่าน้ำตกหรือว่าน้ำไหลก็ได้นะครับนะพิกัดวันนี้เราอยู่ที่ บ้านโอบังโกครับบ้านโอบังโก อำเภอภูสิงห์นะครับอำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษครับผมเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวครับที่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับ น้อยมากนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็น คนในพื้นที่ครับเป็นคนในพื้นที่เท่านั้นที่จะที่จะรู้จักนะครับที่จะสามารถมาตรงนี้ได้นะครับส่วนคน คนข้างนอกถ้าเกิดว่า ไม่รู้เนี่ยก็ก็มาไม่ได้นะครับเพราะว่า คือไม่คิดว่ามันจะมีเนาะนะครับช่วงนี้ก็ เป็นเป็นช่วงหน้าฝนนะครับช่วงหน้าฝนแล้วก็ปีนี้เนี่ยน้ำถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพื้นที่ตรงนี้ก็เลยมีมีน้ำพอที่จะให้ ให้พวกเราได้ได้เที่ยวได้ชม เชิงท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับลักษณะแบบนี้นะครับนะเดี๋ยวอีกสัก เอ่ออีกนิดๆหน่อยๆนะครับอีกวันสองวันสามวันอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์น้ำตรงนี้ก็จะลดไปนะครับปริมาณน้ำก็ไม่เยอะมากครับช่วงนี้ถือว่ากำลังโอเคครับนะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้านะครับ อ่าไม่ใช่สิวันนี้นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับอ่าก็ถ่ายภาพบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูครับนะว่าเป็นประมาณไหนนะครับนะก็ ก็เป็น ลักษณะประมาณนี้ครับ อ่าก็เป็น ตรงนี้ครับผมเป็นเป็นเป็นน้ำไหลนะครับก็ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแต่ว่า ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาดื่มด่ำธรรมชาติได้นะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปไปดูกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นแกงหินนะครับผมนะแล้วก็นี่ครับมีคนป่าด้วย นะครับนี่คนป่าชิลี่ คนป่า <laughs> โน่นครับลงเล่นน้ำก็จะเหมาะสำหรับเด็กๆนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆเขามา มาเล่นน้ำกันนะครับนะมี พลานหินด้านล่างนะครับนะแล้วก็น้ำก็จะไหลมานี่ประมาณนี้ครับผมนะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับแต่ว่ามันก็จะอยู่ตรงบริเวณหมู่บ้านหมู่บ้านโอบังโกพอดีนะครับถ้ามาจาก วัดไพรพัฒนานะครับท่านก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะครับเจอหมู่บ้านโอบังโกแล้วก็ เลี้ยวเลี้ยวขวาเข้ามานิดนึงนะครับนะครับเข้ามาก็จะเจอแต่ป่ายางนะครับท่านก็ต้องขับเข้ามาในในป่ายางเข้ามาถึงจะเจอนะครับนะนี่ครับก็จะเป็นน้ำไหลครับน้ำก็จะไหลมาจากเทือกเขาพนมดงรักของเราแหละครับนี่ ไหลลงมาแบบนี้เลยนะครับก็ เย็นสบายครับ นะช่วงนี้ บรรยากาศเย็นสบายนะครับนี่ก็จะมีโน่นครับ พาครอบครัวมานั่งแบบ ชิลๆสบายๆเรื่อยๆได้นะครับนะเดี๋ยวเราไปดู กันนะครับนะ ก็จะมีลานแบบนี้ครับนะมาเที่ยวได้ครับผมใครที่อยู่ใกล้ๆครับ มาได้ครับแนะนำอีกหนึ่งที่ครับก็ เงียบสงบครับเงียบสงบก็ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยว มาเท่าไหร่กันเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่คนพื้นที่จริงๆนะครับนะก็เชิญชวนครับผมใครที่อยากจะมาก็ มาได้นะครับนะพกอะไรมาด้วยก็ได้ นะครับนะเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเย็นๆสบายๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็พกมาได้นะครับผมแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าเมื่อเรามาแล้วเราก็ต้อง ช่วยกันรักษาความสะอาดเนาะนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับถุงพลาสติก เศษขยะเศษอะไรที่ท่านนำมาก็ เอากลับไปด้วยนะครับนี่ผมลงแล้วครับ ลงแล้วนะฮะ ก็ประมาณหัวเข่าครับ ประมาณหนึ่งหัวเข่าครับ เนี่ยฮะ จุดที่ลึกนะฮะ น้ำนี่เย็นมาก <laughs> น้ำนี่เย็นมากครับนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ทุกคนได้ดูครับ นี่ครับ โอ้ถือว่า สุดยอด Amazing นะฮะ จุดที่ จุดที่ลึกก็มีนะ นะครับจุดที่ลึกก็มีอย่างอย่างตรงเนี้ย ก็นี่ครับประมาณหัวเข่า เนี่ยหัวเข่าผมเลย นะครับเกือบเกือบเกือบเอวอะนะครับจุดที่ลึกก็ต้องระวังนะนะครับ ต้องระวังแต่ว่าที่นี่ก็คือว่าไม่มีไม่มีเจ้าหน้าที่คอยคอยดูแลนะครับ ไม่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลก็ถ้ามากันเองก็ต้องต้องดูแลกันเองนะครับเพราะว่ามันเป็นพื้น พื้นที่ธรรมชาตินะครับพื้นที่ ของส่วนบุคคลด้วยแหละนะครับสวนป่ายางของชาวบ้านนะครับ จะมาก็มานะครับผมนะก็เชิญชวนครับผมเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวครับ อยากจะให้ทุกคนมาเที่ยวมาพักผ่อน ชมบรรยากาศเย็นๆสบายๆในช่วงวันที่เราหยุดจากการทำงานอยากจะมาพักผ่อนนะครับก็มากันได้ครับผม นะพื้นที่ตรงนี้ครับมาง่ายๆไม่ไกลเท่าไหร่นะครับสำหรับใครที่อยู่ใกล้ๆก็เชิญชวนนะฮะ นะครับผมโอเคครับนี่กิจกรรมของเราในวันนี้ครับ คลิปวันนี้เป็นคลิป สั้นๆแล้วกันครับนะ พาท่านผู้ชมมาดูมาชมนะครับนี่ ด้านบนก็จะเป็นสวนยางนี่ครับ สวนยางครับทั้งสองข้างเลยนะ นะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนยางเหมือนกัน นะครับท่านก็ต้องผ่าดงยางเข้ามานะครับผ่าดงยางเข้ามานี่ครับโอ้ เต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงามกันเลยทีเดียวเชียว นะครับ นะงดงามครับงดงามครับ สำหรับใครที่ ชอบธรรมชาติธรรมชาติก็เชิญชวนครับ มาได้นะฮะ นี่ ครับผมนะ ก็ เหมาะสำหรับมากับครอบครัวนะครับ มากับแฟนมากับเพื่อนก็มาได้นะครับมา ตรงนี้นี่ค่อนข้างที่จะ ลื่นนิดหนึ่งนะครับ ใครจะลงเล่นน้ำก็ ระวังนิดหนึ่งนะครับพื้นที่บางพื้นที่มันมี ตะไคร่น้ำนะครับเนี่ยก็ต้องระวังนะครับเดี๋ยวลื่นเดี๋ยวลื่นนะครับ หัวล้างข้างแตกก็ ก็จะไม่ปลอดภัยเอานะครับผมนะ อ่าส่วนใหญ่ก็จุดโน้นครับจะเป็นจุดที่ ที่เขาเล่นกันนะครับจุดนี้ก็จะ มันก็จะมืดๆอับๆทึบๆนิดนึง สำหรับจุดนี้นะฮะ เนี่ย จุดตรงนี้ก็จะมืดๆอับๆนิดนึง ครับ มืดๆอับๆนะก็จะเป็นตรงโน้นครับผมนี่ก็เป็นสวนยางนะครับ ของพี่นะครับ ของพี่ของพี่ของพี่พี่ที่รู้จักกันนะครับก็เลยมากันนะครับ นะแต่มันก็จะมีพื้นที่ที่ที่เปิดให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่นะนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าไปตรงนั้นเนาะ ครับมันเป็นพื้นที่อีกอีกอีกที่หนึ่งแต่ว่าก็สายเดียวกันแหละเพียงแต่ว่ามันก็จะ ขึ้นไปตรงนู้นอีกนะครับแต่ว่าผมไม่ได้พาทุกคนเข้าเข้าไปตรงนั้นนะครับนี่ครับ แอ่งหินน้ำเย็นสบายครับน้ำกำลัง พอดีเลยครับผมกำลังน่าเล่นครับนะโอเคครับผม ก็โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้แล้วกันครับผมถ่ายภาพบรรยากาศของการมาเที่ยวพักผ่อนกับครอบครัวนะครับนี่ครับตามที่ท่านเห็นครับจุดนี้ก็จะเป็นจุด อ่าจะเป็น กางเต็นท์นะครับผูกเปนอนก็ได้นะครับผมนะหรือว่าจะปิ้งย่างหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะ ปิ้งย่างหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะ นี่ใครจะมาก็เรียนเชิญนะครับผมมาเที่ยวได้ครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอ่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยครับผมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนแบบไหนอย่างไรรอติดตามชมในตอนต่อไปครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ